ใส่เอกสาร
กับเอกสารที่ว่าห้องบางซ้อนกันนะ
มันคือบ่ออกมาเป็นรูปซั่น
มันจะแสดงออกทางรูปด้านอาจารย์
ใส่
อันนี้เป็นรูปด้านหน้า
เออ
เออนั่นแหละมันจะแสดงออกทางรูปด้านหน้า
อันนี้นี่นะคาใจคาใจอันนี้เนี่ย
อันนี้มันจะเป็นบนระบายอากาศนะอาจารย์
ปานขี้แมงวัน
โอ้
จักเพื่อหยังบุเอาใจใส่อันเอาใจใส่บ่เอาใจใส่เนี่ยบ่เอาใจใส่เรื่องอันระบายอากาศนี่มีบ่ทุกคนหั่นเพื่อหยัง
แต่ว่า
บ่มีแล้วสิระบายสิออกใส่
ตัวนี้จะเป็นทรงวางของอันของอันตัวอาคารเลยอาจารย์
อันที่หนึ่งนี่มันห้องน้ำนี่บ่งามเนาะเพิ่นสิไปจัดจังซี่เข้ามาแล้วสะโพกอยู่สุดในสุดว่าอาบน้ำอยู่ไสเอา
อ่าน้องว่าที่ใส่บดใกล้ๆกันเลยแบบสมมุติเราซักเครื่องอย่างมันก็ที่มาตากมันจึงใกล้กันบ่อนอาบน้ำกับห้องน้ำ
มันผิดระบบเนาะคนเฮาเข้ามาหั่นน่ะใช้หลายที่สุดแม่นล้างมือมันต้องเข้ามาเราต้องล้างมือก่อนแล้วจึงชักโครกแล้วจึงบ่อนอาบแล้วเราต้องแยกเขตเปียกเขตห้องเว้าเว้าทุกคนเลยเขตเปียกเขตห้องวันนี้ <coughs> โรงเยี่ยมนี่คือบ่เท่ากันโรงเยี่ยมสองอันนี้คือบ่เท่ากัน
ตัวนี้จะเป็นแบบภาพส่วนห้องบริษัทแต่ทางที่เป็นแบบพวกห้องสมุดมันเลยแบบมีความแตกต่างกันโดยเพราะว่าห้องสมุดมันที่แบบใส่แสงลายเนี่ย
ต่างบ่ตะ <coughs> มันต้องให้มีความสมดุลนะนะมันต้องมีความสมดุลกันมันมันแนวความคิดเดียวกันมันต้องคือกันสองอันนี้นะความสูงความหยังคือกันมันแปลกๆแล้วเวียกบ่แล้วเนาะ
โดยอาจารย์
แต้มสออยู่แต่บ่แล้ว
พอดีมันบ่ทัน
อันนี้แต่อันนี้ผังรวม
โดยไม่ได้อันนี้จะเป็นผังรวมมาตรส่วน
กับบอนนี้มันมันเฮ็ดหยังบ่ได้นี่นะน้องทรงเนาะจงน้อยปานนี้นี่นะ
อ่าประมาณสี่เมตรเลย
มันเฮ็ดหยังบ่ได้แดดก็เข้าบ่ได้ลมก็เข้าบ่ได้ทรงส่ำนี้สิจงเพื่อหยังมันใช้หยังบ่ได้ตัวนี้นะบ่มีประโยชน์เนาะถือว่าบ่อนไว้ขี้เหงื่อ
อาจารย์ถ้าเราจงขั้นต่ำเราต้องต้องจงประมาณเท่าไหร่ความห่างอาคาร
ก็ให้มันแดดมันลมเข้าได้หั้นแหละแล้วมันจักสั้น
สอง
สองชั้น
โดยมันละ
แต่คือบ่ปลูกต้นไม้ปลูกหยังใส่แหน่ซั้นน่ะ
อ่า
กับตัวนี้คือกันอันนี้มันเหลือนี่การออกแบบมันอันนี้มันเหลือแงกออกมาอยู่มันก็บ่ให้มันเพียงกันเบิดเลยบ่แล้วเนาะบุญค้ำว่ะ
น้อง